สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อของ ทีมชาติบราซิลนะครับตัวเหย้าของ รุ่นล่าสุดเนี่ยแหละนะครับก็น่าจะเปลี่ยนรุ่นในเร็วๆนี้นะครับช่วงฟุตบอลโลกแต่นี้ก็คือตัวรุ่นล่าสุดแหละนะครับแล้วก็ สาเหตุที่ใส่เสื้อตัวนี้มาเนี่ยก็เพราะว่ามันมีสีเหลืองนะครับเป็นสีที่ น้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ใส่บ่อยมากสมัยที่ยังอยู่ในวงมาออกตู้ปลา หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็คาดเดาว่าน้องน่าจะชอบสีเหลืองนะตัวจริงผมไม่แน่ใจว่าน้องชอบสีอะไรแต่เห็นใส่สีเหลืองบ่อยมากก็น่าจะสีเหลืองนั่นแหละนะครับก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของน้องก็ว่าได้นะเห็นสีเหลืองก็จะนึกถึงน้องนะครับแล้วก็ น้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เนาะ ภูมิใจนำเสนอมากๆครับคิดถึงมากๆด้วย คิดถึงจริงๆคิดถึงมากๆเลยนะครับดูหลังเสื้อก่อนค่อยมาว่ากันต่อนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากน้องมิวสิกแพรวาสุธรรมพงศ์ อดีตสมาชิกรุ่นที่1ของวง BNK48 และน้องก็อยู่ในฐานะอะไรนะ คนที่ผมเอ็นดูมากๆคนหนึ่งเลยล่ะนะครับแล้วก็อีกสถานะหนึ่งของน้องก็คือ หน้าต่างบานแรกของวง BNK48 นะครับ อันนี้ทดไว้ในใจก่อนเดี๋ยวพูดถึงเรื่องของความคิดถึงก่อนนะครับว่าผมคิดถึงมิวสิกมากแค่ไหนนะครับเพราะว่า ตอนอยู่ในวงผมก็ชื่นชมน้องมากๆอยู่แล้วทุกคนน่าจะทราบกันดีแล้ว ก็ พอน้องแกลดออกมาเนี่ยโอกาสที่ได้คุยกับน้องครั้งเดียวจริงๆเลยก็คือแบบสั้นๆช่วงเวลาไม่กี่วิด้วยก็คือตอน คอนเสิร์ตของซัดจังนะครับคอนเสิร์ตแกลดของน้องซัดจังที่มิวสิกมาก็เดินสวนกันตอนกลับ แล้วก็ทักน้องนิดหนึ่งนะครับนั่นแหละคือครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันแล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยก็แบบไม่ได้เจอหน้ากันด้วย แบบไม่รู้จะไปเจอที่ไหนน้องมีงานเราก็ไม่ได้ไปก็คิดถึงน้องมากๆนะครับแล้วก็รอบนี้ก็ได้เจอกันแล้วนะครับอ่ะกลับมาเรื่องของหน้าต่างบานแรกกันต่อนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงกล้าพูดว่าน้องคือหน้าต่างบานแรกของวง BNK48 มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ตัวของน้องเองก็คือ center คนแรกของวงนะครับวงเอาเพลงไอดากาต้าเปิดตัวมาเพราะฉะนั้นคำว่าหน้าต่างบานแรกเนี่ยมันต้องเป็นของน้องอยู่แล้วนะครับมันจะเป็นของคนอื่นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ ตอนที่น้องอยู่ในวงเนี่ยน้องก็ทำหน้าที่การเป็นไอดอลอย่างสมบูรณ์แบบมากๆนะครับร้องเต้น เฉิดฉายมากๆความประพฤติดีไม่เคยทำตัวเหลวไหล มีระเบียบวินัย อัธยาศัยดี ให้เกียรติ member ด้วยกันให้เกียรติแฟนคลับตลอดอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันคู่ควรกับคำว่าหน้าต่างบานแรกอยู่แล้วนะครับแล้วก็จุดที่เด่นมากๆของมิวสิกเลยก็คือเวลาเขาปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนบนเวทีเนี่ย โอ้แสงออร่าอะไรทุกอย่างมันเปล่งประกายมากๆทำให้คนสนใจในตัวน้องได้นะครับอย่าง แล้วก็มางานเนี้ยงานที่ผมได้ไปเจอน้องเนี่ยก็คืองานเปิดตัว ภาพยนตร์การ์ตูนโดราเอมอนภาคใหม่เนี่ย ภาคพิเศษภาคใหม่เนี่ยนะครับ น้องก็มาด้วยในฐานะ นักพากย์คนหนึ่ง ในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ตอนเปิดตัวนะน้องก็มาด้วยนะครับในงานเปิดตัวแล้วก็โอ้เปิดตัวมาแบบอลังเลยนะเดินแบบลงบันไดเลื่อนมาแล้วแบบโอ้โหลงมานี่คือเปล่งประกายจริงแบบ แสงออร่า มาเต็มเลยนะครับแบบโอ้โหมิวสิก สุดจริงสุดจริงนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่แบบ น้องอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยน้องวางตัวดีมากนะบุคลิกการยืนการวางตัวหรือการพูดจากับ แขกรับเชิญด้วยกันบนเวทีหรือพิธีกรอะไรก็แล้วแต่ดูน้องให้เกียรติทุกคนมากๆอ่ะแล้วก็ ไม่แบบ ทำตัวแบบเวอร์วังอะไรนะแบบทุกอย่างมันพอดีมากๆหรือว่าตอนที่น้องนั่งอยู่ข้างล่างแล้วกิจกรรมข้างบนเวทีก็มีแบบ ตัวการ์ตูนอะไรออกมาเนี่ยน้องก็ร่วมแบบเฮฮาสนุกตามอารมณ์ของน้องอ่ะน้องชอบการ์ตูนอยู่แล้วน้องก็แบบ ดูสดใสร่าเริงมากผมดูแล้วดูเพลินๆนะครับแล้วก็พวกเด็กๆอะนะเด็กตัวเล็กตัวน้อยที่เขามาร่วมงานนี่ก็ไปเล่นกับพี่มิวสิกกันแล้วน้องก็เล่นกับเด็กด้วยอย่างแบบอัธยาศัยดีมาก friendly มากซึ่งผมรู้สึกว่าโอ้นี่แหละครับว่าหน้าต่างบานแรกของวงนะครับมันไม่เคยหยุดอยู่แค่แบบการประกาศจบการศึกษาออกจากวง แต่น้องก็ยังทำหน้าที่เป็นหน้าต่างบานแรกของวงอยู่เสมอนะครับทำตัวดีให้เกียรติคนอื่นอยู่ตลอดเวลาผมขณะผมยืนอยู่อ่ะ บางช่วงเนี้ยก็มีคนที่ไม่รู้จัก มาแล้วก็แบบเฮ้ยนี่ไง Music BNK48 เนี่ยอดีตอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าแบบโอ้โหความเป็น Music BNK48 เนี่ยมันเป็นแบบ หน้าตาของวงมากๆจริงๆนะครับก็ชื่นชมมากๆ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 ที่สุดแหละนะครับแล้วก็ ในงานนี้เนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมคาดหวังอยากเห็น moment อะไรอย่างนี้มาหลังจากที่ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับก็คือ moment ความผูกพันกันระหว่างน้องมิวสิกกับน้องซัจจังนะครับ ก็ทุกคนทราบกันดีแล้วว่าผมเอ็นดูน้องซัจจังขนาดไหนเป็นยอดพีระมิดของผมใน 48 Group นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็ต้องพูดถึง <laughs> นะครับแล้วก็ถามว่าทำไมถึงเชื่อมโยงกับมิวสิกก็ถ้าใครติดตามวงมาตั้งแต่ต้นติดตามสิ่งที่มิวสิกพูดหรือซัจจังพูดเนี่ยจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า สองคนนี้ผูกพันมากๆนะครับสมัยซัจจังเด็กๆตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยด้วยความที่สองคนนี้บ้านใกล้กันมิวสิกก็จะขับรถ มาส่งซัจจังอยู่เสมอ นะครับที่บ้านแล้วก็ ตัวของซัดจังเองเขาก็จำได้เขาก็บอกว่าถ้าหนูขับรถได้หนูได้ใบขับขี่เมื่อไหร่หนูจะขับรถมาส่งพี่สิกเป็นคนแรกเลยนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่ได้ทำเพราะมิวสิกไม่ยอมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ารักน่าเอ็นดูดีนะครับส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือตอนที่ stage วันเกิดมิวสิกแล้วซัดจังเขาเท้าเจ็บซัดจังก็บอกว่า ขอหนูขึ้น stage พี่สิกก่อนแล้วหลังจะเสร็จแล้วจะเอาหนูไปโรงพยาบาลหรืออะไรก็หนูยอมทั้งนั้นแหละนะครับแต่ขอขึ้น stage พี่สิกก่อนก็จะเห็น ความรักความผูกพันของสองคนนี้มากๆนะครับแล้วก็ตอนคอนเสิร์ต grad ของซัดจังเนี่ยมิวสิกก็พูดบนเวที ว่าถ้า มีคอนเสิร์ต grad ของซัดจังถ้าชวนก็บอกมาขอให้บอกจะมาทันทีอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง <laughs> ถ้าซัดไม่ชวนสิกนี่ผมเผื่อมีโกรธกันแน่ๆนะครับคือเราก็จะเห็นเลยว่าสองคนนี้เขาผูกพันกันมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าอยากเห็นภาพสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันอีกจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นนะครับก็แอบจิ้นแล้วก็ โชคดีจริงๆที่ได้เห็น moment ตรงนั้นนะครับมันก็จะมีจังหวะที่ พอเสร็จงานกิจกรรมบนเวทีแล้วเนี่ยสองคนก็แบบมาเจอมาพูดคุยกันแล้วก็ โผล่เข้ากอดกันซึ่งโอ้ย มีความสุขมากๆนะในฐานะคนที่แบบชื่นชอบน้องทั้งคู่แล้ว พี่น้องเขากลับมากอดกันอีกครั้งนะซึ่งผม มุมซัดจังเนี่ยเขาไปพูดในเรื่องอื่นๆนะครับแต่มุมของมิวสิกเนี่ยผมชื่นชมมากๆเพราะผมรู้สึกว่า ต่อให้ ระยะเวลามันผ่านไป เท่าไหร่นะครับหรือว่าน้องตอนนี้น้องก็โด่งดังมากๆโด่งดังไปไกลมากๆกว่าตอนที่อยู่ในวงมากๆแล้วแต่น้องเขาก็ไม่แบบไม่ลืมไม่ทิ้งซัดจังเลย เขาก็ยังผูกพันกับน้องรักคนนี้อยู่ตลอดซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆก็ชื่นชมหัวใจของน้องมิวสิก มากๆนะครับนี่แหละหน้าต่างบานแรกของวงอย่างแท้จริงนะครับเอ็นดูเอ็นดูมากๆนะครับอ่ะ มาอีกหนึ่งเรื่องที่ผมก็ยังมั่นใจว่าคำว่าหน้าต่างบานแรกของวงเนี่ยมันเหมาะกับมิวสิกจริงๆนะครับก็คือเป็นภาพช่วงที่แบบท้ายๆและก่อนที่แบบมิวสิกจะขึ้นไป ดู หนัง นะครับใกล้เวลาเรียกแล้วเนี่ยก็ ช่วงเวลานั้นเนี่ยโอ้โหแฟนคลับส่วนใหญ่เนี่ยที่เคยตามมิวสิกมาก่อนหรือไม่ได้ตามด้วยหรืออะไรมามุงก็มุงกันเต็มไปหมดเลยนะครับแบบล้อมเป็นวงกลมอ่ะซึ่งผู้คนก็ประมาณนึงเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมว้าวมากๆคือผู้คนมันเยอะมากๆจริงๆนะมันไม่ใช่แค่การรวมพลธรรมดาคนมันเยอะจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าสิกแบบจะปลีกตัวขึ้นไปข้างบนก่อนเลย ก็คงไม่มีใครว่าอะไร แต่สิ่งที่สิกทำเลยก็คือ คงไม่มีใครว่าหรอกเพราะว่ามันมีเรื่องของความปลอดภัยอะไรก็ประมาณนึงอยู่แล้วก็เรื่องของเวลาที่เร่งด้วยแต่สิ่งที่สิกทำเลยก็คือ ทุกอย่างมันมาอย่างรวดเร็วอัตโนมัติมากๆสิกไล่เดินชนหมัดทีละคนแล้วพูดทักทายกับทุกคนแบบเป็นกันเองทุกคนเลยอ่ะคือแบบ ก็เป็นช่วงเวลานานประมาณหนึ่งส่วนหนึ่งแบบโอ้โหว้าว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 ผมเนี่ย โอ้ ว้าวมากอะยืนตะลึงเลยว่าแบบเฮ้ยนี่แหละหน้าต่างบานแรกของวง ต้องอย่างนี้แหละนะครับขนาดผมเอง สิกก็แบบ มาทักทายชนหมัดกับผมคุยกับผมด้วยซึ่งแบบโอ้ มีความสุขมากๆแล้วก็แบบเฮ้ยไม่คิดด้วยนะว่าแบบสิกจะจำผมได้เพราะผมก็แบบไม่ได้ไปแนะนำตัวอะไรกับสิกเวลาเข้าไปจับมือหรืออะไรแต่น้องแบบ จำผมได้ผมก็รู้สึกว่าโอ้ยรู้สึกดีจังอะกับเด็กคนนี้อะคือตอนอยู่ในวงเขาทำให้ผมว้าวได้แค่ไหน ออกจากวงเขาก็ยังทำให้ผมว้าว ได้แค่นั้นหรือ มากมายขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวซึ่ง นี่แหละผมก็เลยย้ำเป็นร้อยรอบพันรอบ ในคลิปนี้แล้วว่าน้องมิวสิกคือ หน้าต่างบานแรกของวง BNK48 หน้าต่างบานแรกของ 48 Group อย่างแท้จริงนะครับก็นำเรื่องราว นี้มาสรุปกันเนาะให้ หลายๆคนที่คิดถึงน้องมิวสิกได้หายคิดถึงกันนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ แวะเวียนไปหาน้องมิวสิกตามงานต่างๆเนาะ แล้วคุณก็จะได้สิ่งดีๆจากน้องมิวสิกกลับมาเหมือนตอนที่ น้องยังอยู่ในวงอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ